<laughs> ไล่สดก่อนพี่น้อง นี่ไงป้ายเขาติดไปเพื่อขออนุญาตอยู่ ฟินคลับอยู่มันนะ ป้ายตัวเข้า เขาจอดห้างถนนเขาจอด
ครับเด้อ
ไปเคลื่อนที่ละเจ้า
โอ้ยบ่กล้าครับไปเขาหนวด
มันกับบอหาเนี่ยขับรถมาหลายตอนตก
ได้อยู่ได้อยู่
มันอยู่ในเสียนอยู่ไหม
นิดเดียวเองไม่เป็นไร
เออ
ป้าดหลานไหมคือวัยรุ่นนะครับบอส
วัยรุ่น
วัยรุ่นมากเลย
เดี๋ยวพามาดู บาร์โฮสแห่งแรกของภาคอีสานนะครับ
เลือด
เป็นที่แรกของอีสานเลยเป็น
เลือดมาก
เป็น pub and pub and bar แล้วก็ and restaurant ด้วย รอดูรอดูรอดู ทำเลดีมาก ฟินขับเห็นป้ายฟินขับไหมล่ะ ร้านกำลังในช่วงก่อสร้างอยู่ ฟินคลับมาแล้วจ้า ฟินคลับมาแล้วจ้า แห่งแรกภาคอีสานจ้า เจ้าแรกเจ้าเดียวจ้า ถ้าถ้ามานะ ตะวันแดงอยู่ตรงนั้นอันนั้นคือตะวันแดงขอนแก่นตรงมาตรงมาก็จะเจอเลย ก็จะเจอเลยพี่น้อง แค่ชื่อก็ฟินแล้วพะนะ ห้าโมงเย็นอยู่ขอนแก่นนะครับ ฟินครับพี่น้อง อยู่ใกล้อยู่ใกล้ห้างใกล้อะไรอยู่นะใกล้ห้างสรรพสินค้าใกล้สตูใกล้อะไร อันนี้ยังเป็นป้ายชั่วคราวเพื่อขออนุญาตการเปิดร้าน เป็นป้ายชั่วคราวพี่น้องละกะ ข้างหน้านี่ก็จะเป็น พี่น้องก็สิมากินได้ข้างนอกเป็นชิวๆ ทานชิวๆข้างนอกได้ จะเป็นบาร์โฮสแห่งแรกของภาคอีสานซึ่งจะมีหนุ่มๆหล่อๆมาให้พี่น้องได้บริการแบบใครอยากเงาเงาเอเทนอยากออกมาทานข้าวฟังเพลง ของเราก็มีหมดมีทานเข่ามีฟังเพลงมี อ่า มีดีเจมีดนตรีสด ดนตรีสดก็มีถนนลำถนนเส้นนั้นกำลังมีห้างใหม่ใช่อยู่ข้างห้างใหม่เลยนี่ห้างใหม่อยู่นี่นี่ อยู่ทำเลทองของเมืองขอนแก่นเลย ห้างใหม่นะนี่พี่หนวมอันนี้ห้างใหม่นะ พี่หนวมอันนี้ห้างใหม่ดิ นี่ไงนี่เป็นห้าง
แต่เราไม่รู้จักมันคือห้างอะไรใช่ไหม
ออม อารมณ์เหมือน
บิ๊กซีเหรอแมคโครมีแล้ว
แม็ก อะไรเอาอารมณ์เหมือนเขาทำมันเป็นเหมือนสตูใหญ่เหมือนแมคโคร แต่จะเป็นห้างใหญ่เลยเนี่ย
เขาบอกว่าโครงการที่ใหญ่มาก ห้าง ที่ใหญ่มาก
ใช่
ๆแต่ของเรานี่ก็ใหญ่มากๆ
แอร์ยัง แอร์ยังกับพี่หลายเดี๋ยวเราต้องเพิ่มนิดหน่อยอะไรมาตู้แอร์ตรงนี้นะ มันหมดแล้ว
ฟินครับ
พาแดนมาเปิดประเดิมร้านก่อนเลยใช่ครับคือแบบใครเหงาใครแบบ มาจากมาจากต่างจังหวัดใกล้โรงมีโรงแรมบริการด้วยโรงแรม บี ทู มี hotel อันนี้อะไรนี่โรงเรียนอยู่ข้างนี่ โคเทนโดเทควันโด
เทควันโด
ฟินขับ
ฟินชาบู
กำลังกำลังกำลังมันกออันห้องแต่งตัวให้ หนุ่ม host ทั้งหลาย
ทำไมชื่อเหมือนกันจังอะ
อะไรอ่ะ
ฟินชาบู
ฟินขับ
<laughs> ฟินกับฟินชาบู
เออ
ชื่อเหมือนกันเลย
ฟินขับฟินชาบู
เหมือนรู้เลย อืม
อันนี้ตะวันแดงขอนแก่นนะฮะตะวันแดงขอนแก่นอยู่นี่นี่ตะวันแดงขอนแก่นตะวันแดงจังหวัดขอนแก่นเนาะเออแล้วก็ ตรงมาเลยพี่น้องตรงมาเห็นปะไปตะวันแดงพี่น้องขี่ตรงมาเลย นี่มันคือจอดแต่มันคือจอดตามทางเลยเว้ยนี่จอด ผมมีรถที่มันคือน่ะ